สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเมื่อวาน และขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ส่งกำลังใจผ่านคำอธิษฐานมาถึงพวกเราที่ประเทศลาวนะครับ ในการอบรมผู้นำอนุชน และการนมัสการฟื้นฟูในยามค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ สรุปเมื่อคืนจบประมาณสี่ทุ่มครึ่งกว่าๆนะครับ เช้านี้ไม่มีภารกิจอะไร ผมจึงนอนยาวหน่อยนะครับ บ่ายนี้ก็จะบินกลับไปที่กรุงเทพนะครับ เมื่อถึงสุวรรณภูมิแล้ว จะเดินทางกลับไปที่บางคล้า เพื่อร่วมจัดรายการห้องนั่งเล่นเลยนะครับ พี่น้องที่มีเวลามาพบกันคืนนี้นะครับ หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม ถ้าไม่มีเวลาก็เข้ามาตามดูย้อนหลังใน YouTube ได้นะครับ พระธรรมปฐมกาลบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงสาม ยาโคบได้ยินบุตรชายของลาบันพูดว่า ยาโคบแย่งทุกอย่างที่เป็นของพ่อเรา เขาได้ความร่ำรวยทั้งหมดนี้จากสิ่งที่เป็นของพ่อเรา ยาโคบสังเกตดูลาบัน เห็นว่าลาบันไม่ดีต่อท่านเหมือนแต่ก่อน พระยาเวห์ตรัสกับยาโคบว่า จงกลับไปยังดินแดนบิดาและพี่น้องของเจ้าเถิด เราจะอยู่กับเจ้า พี่น้องครับ ยาโคบเองอยากจะกลับไปถิ่นฐานเดิมที่จากมา แต่ก็ยังไม่สามารถไปได้นะครับ ตามที่ผมพูดเสมอว่า พระเจ้าพระยาเวห์มีเวลาและกำหนดการของพระองค์ไว้แล้วนะครับ พระเจ้าทรงรู้ในทุกความต้องการของเรา เมื่อถึงเวลาของพระเจ้า ทุกอย่างมันจะราบรื่น สะดวกและง่ายไปหมดนะครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ สิบสี่ถึงสิบหก ราเชลกับเลอาจึงตอบว่า เรายังมีส่วนและมีมรดกในบ้านบิดาของเราอีกหรือ บิดานับเราเหมือนแขกเมืองไม่ใช่หรือ บิดาขายเราทั้งยังใช้เงินของเราหมด ความร่ำรวยทั้งหมดที่พระเจ้าทรงนำไปจากบิดาของเรา นั่นแหละเป็นของเรากับพวกลูกของเรา บัดนี้ท่านจงทำทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับท่าน พี่น้องครับ ในเรื่องราวตรงนี้ หลังจากที่พระยาเวห์ได้ตรัสกับยาโคบแล้ว ยาโคบก็ได้พาเลอากับราเชลมาหาเขา เล่าในความรู้สึกของเขาทั้งหมดนะครับ และสิ่งที่เราอ่านเมื่อกี้ เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเลอากับราเชลนะครับ พี่น้องครับ ถ้าเป็นน้ำพระทัย เป็นพระประสงค์ความต้องการของพระเจ้าแล้ว พระองค์จะเป็นผู้นำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นนะครับ ขอให้กำลังใจทุกท่านที่จะรอคอยวันเวลาและกำหนดการของพระองค์ โดยย้ำว่าพระเจ้าทรงรู้จักเราอย่างดี ทรงรู้ในทุกความต้องการของเรานะครับ เพื่อพวกเราจะไม่เหนื่อยเปล่าๆ ขอให้เรารอคอยวันเวลาและกำหนดการของพระองค์นะครับ หากถามว่าพระเจ้าจะบอกเราอย่างไร เรื่องนี้นะครับ ผมคงต้องพูดตรงๆว่าผมไม่รู้ แต่รู้ว่าพระเจ้าจะนำให้เรารู้เอง พี่น้องครับ พระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในเราจะเป็นผู้ช่วยที่จะนำให้เรารู้และเข้าใจนะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบหก และ สิบเจ็ด เราจะทูลขอพระบิดา และพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่าน เพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป คือพระวิญญาณแห่งความจริง ซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้ เพราะมองไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ พวกท่านรู้จักพระองค์ เพราะพระองค์สถิตอยู่กับท่าน และจะประทับอยู่ท่ามกลางท่าน พี่น้องครับ พระเยซูตรัสว่า พระองค์จะขอจากพระบิดาให้ประทานผู้ช่วยกับเรา คือพระวิญญาณ พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ง่ายสำหรับเรา แต่หลายครั้งเราชอบที่จะยากมากกว่า คืออยากทำเอง พี่น้องครับ ขอให้เราพึ่งพิง พึ่งพาผู้ช่วยที่มหัศจรรย์ที่พระเจ้าพระบิดาส่งมาจากคำขอของพระเยซูนะครับ พระวิญญาณจะนำให้เราเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า ให้เรารู้ถึงกำหนดการ รู้ถึงเวลาต่างๆในชีวิต สุดท้ายนะครับ ขอย้ำอีกครั้งว่า ในเวลาของพระเจ้าทุกอย่างจะง่าย ราบรื่น และจะจบลงด้วยความสำเร็จดีทุกอย่างนะครับ ถ้าสิ่งที่ทำอยู่ยาก ผมอยากให้เราหยุดสักนิด ใช้เวลาถามพระวิญญาณของพระเจ้า พึ่งพาพระองค์ พระองค์จะตรัสกับเราแน่นอนนะครับ แต่ด้วยวิธีอะไรในแต่ละคนมีทั้งเหมือนและไม่เหมือนนะครับ คือพระเจ้ามีวิธีเฉพาะที่แตกต่างกัน แต่ที่เหมือนกันคือพระองค์ตรัสและพูดกับเราแล้วนะครับ ผ่านพระเจ้าของพระเจ้า ขอพระเจ้านำหน้าเราทุกคน และขอเราจะรอคอยวันเวลาของพระเจ้านะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงกำหนดทุกอย่าง เราขออยู่ในการไว้วางใจในพระองค์ เพื่อจะเชื่อว่าในกำหนดการและเวลาของพระองค์นั้นดีที่สุดสำหรับเรา พระองค์เจ้าค่ะ เรามีหลายอย่างที่ต้องการ แต่หลายอย่างที่ต้องการนั้น ถ้ามันไม่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์ ขออย่าให้มันเกิดขึ้น แต่ขอให้ทุกสิ่งในชีวิตของเราที่เกิดขึ้น จะเป็นไปตามน้ำพระทัยและเป็นตามพระประสงค์ของพระเจ้า ขอทรงโปรดนำหน้าเรา พระองค์เจ้าค่ะ ในเวลาที่เราต้องการ มันจะเกิดความอึดอัด แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่พระวิญญาณของพระองค์จะทำให้เราอดทน จะทำให้เราสามารถรอคอยด้วยความชื่นชมยินดี ด้วยความรักที่พระองค์เทลงมาในชีวิตของเรา เราจะรู้ว่าการรอคอยน้ำพระทัยของพระองค์นั้น ดีที่สุดสำหรับเราแน่นอน เราจะมีชีวิตอยู่ด้วยการเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ ว่าพระองค์จะนำเรา ขอพระเจ้าเมตตาที่จะไม่ล้ำหน้า ไม่ล้ำเส้นของพระองค์ เราจะเดินตามหลังพระองค์ เดินตามแบบติดๆ เพื่อจะรู้ว่าเรามั่นใจว่าพระองค์อยู่ในเรา และพระองค์จะนำหน้าเราเสมอ ทรงโปรดเมตตาด้วยพระองค์เจ้าค่ะ พระทานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิต โดยผมวุฒิวงศ์สรรเสริญครับ